กระบวนการหรือวิธีการเชิญวิญญาณต้องทำอย่างไรอันดับแรกก็จะมีเรื่องของไปถึงนะครับพอเสียชีวิตแล้วนะครับทางโรงพยาบาลก็จะนำศพลงมาที่ห้องดับจิตพูดง่ายๆถ้าเราเข้าใจกันเนาะห้องดับจิตที่ว่าก็จะเป็นส่วนของจุดในจุดของโรงพยาบาลฉีดฟอร์มาลินรักษาศพบางโรงพยาบาลก็ไม่ฉีดเอาเข้าห้องเย็นไปเลยเหมือนนะครับเพื่อรักษาศพไม่ให้เน่าเปื่อยเพราะไม่งั้นถ้าเน่าเปื่อยก็จะมีส่งกลิ่นนะครับสมัยก่อนโบราณเนี่ยนะครับเขาจะนิยมตายปุ๊บเนี่ยก็จะสวดศพไม่เกินวันหรือสองวันเท่านั้นไม่เกินนี้เพื่อจะไม่ให้ศพส่งกลิ่นเพราะงั้นเขาจะสวดเร็วแล้วก็เผาจบเร็วบางทีก็แค่วันเดียวเท่านั้นเองนะครับแต่จะมีข้อห้ามตรงที่ว่าหนึ่งก็คือจะไม่สวดจะไม่เผาตรงกับวันพระและวันอังคารซึ่งเป็นวันแข็งเขาก็จะไม่สวดตรงนั้นนะครับแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยในยุคปัจจุบันเนี่ยนะครับก็จะไม่ได้ถืออะไรกันแล้วก็อยู่ที่ว่าฤกษ์สะดวกเวลาไหนก็สามารถที่จะเผาเวลานั้นก็ได้หรือแล้วแต่วัดที่เราไปตั้งบำเพ็ญกุศลถ้าวัดโอเคให้เผาในวันดังกล่าวก็ให้เผาหรือพระพัดบอกว่าเอ้ยวันนี้ไม่เผาก็ไม่ได้ทำตรงนั้นนั้นก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่พวกเรากระทำกันไว้แต่ก่อนแล้วนะครับเอาละครับสำหรับในวันนี้เนี่ยนะครับเราก็ไปเชิญดวงวิญญาณของผู้วายชนเพื่อไปตั้งบำเพ็ญกุศลนะครับกระบวนการเชิญวิญญาณก็จะมีข้าวตอกดอกไม้มีพระพุทธรูปมีด้ายสายสิญจน์นะครับมีกระบวนการต่างๆซึ่งก็จะไปหาอ่านได้อยู่ในเน็ตทั่วไปนะแล้วเขาก็จะมีการตั้งเสร็จปุ๊บตั้งเสร็จก็จะยกเข้าโลงเข้าโลงก็จะมีคำกล่าวเราก็จะอยู่ในวิดีโอเนาะเราจะกล่าวให้ดูว่ามีคำกล่าวอะไรบ้างหลักๆก็จะเป็นการบอกต่อเทวดาฟ้าดินในสถานที่พระภูมิเจ้าที่บอกให้เปิดทางแก่ดวงวิญญาณดวงนี้นะครับเพื่อให้ดวงวิญญาณดวงนี้ไปตั้งศพเพื่อบำเพ็ญกุศลได้ในบุญในกรรมเรื่องต่อมาที่ต้องพูดกันก็คือเรื่องการขอขมากรรมขออโหสิกรรมแก่ทั้งญาติมิตรญาติสหายและสุดท้ายปลายทางก็จะเป็นว่าด้วยการแผ่เมตตาอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนะครับแล้วก็นำเชิญวิญญาณขึ้นไปแล้วก็ยกศพตั้งในโลงเพื่อนำไปเป็นบำเพ็ญกุศลศพต่อไป นี่ในส่วนของการเชิญวิญญาณนะครับ